Uh, uh, huh. Yeah, yeah. Hey, yo, take space, take time, take a trip in your mind. Dig deep, dig the scene, dig the space in between. Take space, take time, take a trip in your mind. Dig deep, dig the scene, dig the space in between. It's not what you play, it's what you don't. It's not what you say, it's I won't bore you with repetition. Space means absence. If you're asking the definition, it's what lets you listen. It's the best decision. You sit in silence and you get some wisdom. It's the opposite of television. Look inside your mind real deep and it'll tell you visions. Your life got meaning. Open up your eyes, wake up and start dreaming. If you don't think for yourself, then somebody else will. That's the one thing that they sell.
สวัสดีครับ ต่าย LOFT MODIFY ครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วก็เช่นเคยครับถ้าเกิดว่าเจอหน้าแบบนี้หมวกสีแบบนี้ก็พามาดูรถสวยๆเหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน LOFT MODIFY รังสิตคลองหนึ่งครับ วันนี้พาไปชม Ford อ่า Ford Everest สามจุดสอง ไทเทเนียมครับกับโฉม หน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ Product by ที ที เอ็น Hyper Sport ไปดูกันเลยครับมีรายละเอียดอะไรบ้างครับไปชมตัวรถครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็น Ford Everest นะครับปรับโฉมไปเรียบร้อยนะครับปรับโฉมปรับหน้าไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับนี่ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับทำได้ครับ สวยงาม ทำการปรับ ปรับแต่งอะไรไปบ้าง นะต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับเพราะช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดก็ จะอาจจะเสียงไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็ เปิดเสียงดังๆเอานะครับ มีการปรับตรงไหนบ้างนะครับก็ทั้งด้านหน้าทั้งหัวหน้าก็คือเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับก็จะมีฝากระโปรงที่เปลี่ยนไป แก้มสองข้างแก้มซ้ายขวานะครับแล้วก็ ตัวกระจังหน้านะครับตัวหนังสือ แบบนี้นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้ครับไฟหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ อเมริกาครับ ตัวนี้เป็น ออปชั่นออปชั่นเพิ่มเติม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจากชุด เออลืมแจ้งราคาไปชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ของ Ford Everest นะฮะของ Ford Everest หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ถ้าต้องการไฟแบบนี้ ก็เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่เอาเราก็มีโคมให้นะครับ ด้านล่าง เป็นไฟ ตัดหมอกและเป็นไฟเลี้ยวครับ แอล อี ดี ห้าดวงนะฮะก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งมาเลย เดี๋ยวสตาร์ทสตาร์ทแล้วเปิดไฟให้ดูดีกว่านะ นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆ เวลาเปิดไฟแล้วก็ แบบนี้ จะมี โลโก้ F Sport นะครับเมืองทองออโต้ซาวภูเก็ต อ่ะแล้วก็มีโลโก้ ที ที เอ็น ด้านล่างนี้ เป็น งานจากเราแน่นอนครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดู เวลาเลี้ยวแล้วกลับประมาณไหน เรื่องของไฟเรื่องของ เอ่อด้านหน้าก็จบไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังว่าในชุดมีอะไรเพิ่มมาให้อีก เนื่องด้วยเนื่องด้วยเอ่อ จะบอกว่ารถตัวรถมันใหญ่ขึ้นตัว body มันใหญ่ขึ้นด้านหลังก็ต้องเราต้องทำ ทำให้มันมารับกับตัวด้านหน้านะครับมันจะได้ไม่หัวใหญ่ท้ายมันจะได้ไม่ลีบก็มีชุดโป่ง wide body ให้อีกสี่ชิ้น ทั้งซ้ายและขวาคือตัวนี้นะครับตัวนี้ หนึ่งชิ้นที่ประตูหลัง และอีกหนึ่งชิ้นยาวมาถึงกันชนหลัง ครอบ มาถึงกันชนด้านหลังครับ ครอบดูเซ็นเซอร์เจาะให้ใช้ได้เหมือนเดิม นะครับ นี่ในชุดหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อมาลงที่สเปคล้อยางนะฮะ คันนี้คันนี้จะเห็นว่า จะไม่เหมือนคันก่อนๆหน้านั้น ปกติเราจะเซ็ตล้อขอบยี่สิบยาง เอ ที สามศูนย์ห้าของแอมแต่เนี้ยลูกค้าอยากได้ล้อยี่สิบสองนะครับล้อยี่สิบสองก็เลยจัดล้อยี่สิบสอง H เอ่อเป็นฮอตไท H หนึ่งหนึ่งสาม H หนึ่งหนึ่งสาม วันนี้กำลังมาแรงครับลายนี้ รัดด้วยยางสามสามสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสองครับจับยัดได้เลย ความสูงเดิมสวยงามเดี๋ยวกล้องแพนดูด้านข้าง ไกลๆด้วยครับว่าประมาณไหน อันนี้ก็ลูกค้าอยากได้แบบ สายโหดสายโหดก็จัดไปเลยล้อ ล้อยางลายโหดๆครับเป็น เอ็ม เอ็ม ที สามสามสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะฮะ ก็ เอาภาพประมาณนี้ในส่วนของช่วงล่าง ช่วงล่างลูกค้าไม่ได้ให้ทำอะไรก็ใช้ความสูงเดิมได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ body kit นะฮะใน Ford Everest สามจุดสอง Titanium นะคันนี้ เราจัดการ remap ให้เรียบร้อยลูกค้าต้องการความแรงมากขึ้นก็ไป remap มาให้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดมีความสนใจ นะครับอยากจะปรับโฉมรถของท่านนะครับ ให้เป็น สไตล์ไม่เหมือนใครนะครับก็ติดต่อเรามาได้ที่ Loft Modify หรือว่าจะเป็น ที ดี เอ็น Hyper Sport ก็ได้ครับ ก็เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด นะครับผมสาย Loft Modify เองนะครับ แล้วก็เบอร์เจ้าสำนัก ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ครับเต้ Loft Modify ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับ งานคนไทย product เจ๋งๆแบบนี้ต่างชาติยังยกนิ้วให้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวให้ กล้องแพนพาแพนรอบๆรถอีกสักหนึ่งรอบนะฮะ วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ